งานแห่ประเพณีสงกรานต์อำเภอปาปากค่ะ แม่ อธิบายสักไหม
ไว้มันยังไม่ทันได้เริ่มถ่ายทอดสด แม่หนูเปลี่ยนเฟซแล้วนะ เขาชอบเล่นนะ
ไอ้เติร์ดนะ
อะไรนะ
เราพักได้ใช่ไหมฟาง
ไม่ได้
อ้าวแล้วมัน เราต้อง
สดคือแบบผิดไม่ได้ไง
ถ้ามัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สนุกมากเลยค่ะงานประเพณี ป้าปากจ้าป้าปาก หลอดหลอดไอ้โป๊ะไอ้โป๊ะ
น่ารักกลุ่มเนี้ยแต่งตัวแบบเนี้ย
เป็นประเพณีที่สนุกสนานมากเลยค่ะของอำเภอปาปาก
เดี๋ยวขบวนมาเองอย่าไปอย่าไป
มี10 กว่าขบวนค่ะเพิ่งผ่านไปขบวนแรก มา
บนเทพีของเราเนี่ย ขออนุญาตเอ่ยนามนิดนะครับนางสาววริษาคำศรีนะครับ เป็นเทพีของ
อันนี้ของตำบลกุตะไก้ค่ะ
สงกรานต์ตำบลกุดใกล้เรานะครับ
อันนี้ของตำบลกุตะไก้
ตามด้วย วัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นเราก็คือ มหาชาตินะครับ เป็นผู้เอกของเรา
<laughs>
แล้วก็จะมี ชนเผ่าจำเริญ วัฒนธรรมของจำเริญครับ
อันนี้ของตำบลกุตะไก้บ้านเราเองค่ะเดี๋ยวเราจะดูว่าบ้านเรามีสาวสวยขนาดไหน จะสู้เขาได้ไหมปีนี้ อันนี้ของกุตะไก้นะคะ
เฮ้ยกุดตะไคร้เหรอ
ใช่ สวัสดีค่ะสวยบอสนางงามเฮา เดี๋ยวถ่าย
ใกล้จะถึงละ
จ้ะ เดี๋ยวเดินไป เดินไปดู
ปีต่อไป
อันนี้ขบวนของกุตะไก้นะคะบ้านของเราเอง
โดนัทเดินดูคนแน่
นี่องค์พระฉายาลักษณ์ ของรัชกาลที่9แล้วก็รัชกาลที่10
อธิบายซะแบบ
อันนี้เป็นขบวนของ
กุดตะไคร้ เหรอ
เขาทำ อะไรอ่ะผู้เฒ่าผู้แก่ หวัดดีจ้ายายหวัดดีจ้า อันนี้เป็นองค์หินตั้งคู่บ้านคู่เมืองของกุตะไคร้
น่ารักอ่ะ
<laughs> ถ่ายทอดสดถ่ายทอดสดเนี่ยสาวๆกุตะไคร้หมู่สี่ค่ะ สาวหลอด สาวหลอดว่างาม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 แม่ไผ่นี่หลอดมึงเบิ่งเอา เอาป้ามากินในลงทะเลเลยบอก อะบ่เพิ่นอยู่อุบล อันนี้กุตะไคร้หมู่สี่นะคะกุตะไคร้หมู่สี่ค่ะ เขาบอกว่าบ้านเราสุดยอดบ้านเราสุดยอด อันนี้เป็นสงสัยเป็นนางงามเก่ากุตะไคร้หมู่สี่นะคะ <laughs> สุดยอด สวัสดีจ้า อันนี้ลูกหลานบ้านเราไม่รู้ลูกใครเป็นลูกใครจำไม่ได้ ต่อไปก็จะเป็น ต่อไปก็เป็นขบวนกองยาวของกุตะไคร้หมู่สี่นะคะนำทีมโดยยายหมอง อันนี้ยายหมอง เอ๊ยายหมอง อันนี้น้าสาวเมียน อันนี้สาวมุม ถ่ายทอดสด อันนี้กุตะไก้หมู่สี่ค่ะ ต่อไปเป็นนางงามของกุตะไก้หมู่สี่นะคะของตำบลกุตะไก้ค่ะ ลูกไผ่นอคืองามแต่ ถอยมาลูก อันนี้เป็นนางงาม ประจำบ้านเรา สวยไหมสวยไหม อันนี้เป็นองค์หินตั้งประจำหมู่บ้านเราเลยหมู่สี่ อันนี้คือองค์หินตั้ง อันนี้บวงสรวงหินตั้ง องค์หินตั้งนำทีมยาแม่ ไปใส่ยาแม่ <laughs>
ขบวน
ยาแม่คุมขบวนเด้อนี่ยาแม่ตู่เด้อไทยบ้านเขา
คุณนายคุณนาย
คุณนาย
คุณนายนายกนะ
นายกอบต.
คุณนายนายกกุตะไคร้
อันนี้เขาเอิ้นว่าขบวนอย่างโน่นนี่
ขบวนนี่ละ
อันนี้ของตำบลอื่นเลย
ขบวนพระลูกในเรา
อ๋ออันนี้ขบวนพระเวสสันดร
ไม่นางมณีไง
อ๋อ
พระเวสสันดรพระเวสสันดรแม่ยายตา
อันนี้พระเวสสันดร
เอาเป็นของกุตะไคร้ไหม โอเค
ให้คุณตะไคร้ชนะ
โอเค
เป็นเรื่อง
ส่งลูกขบวนได้โอเคเลย
เพิ่งจะผ่าน ยาแม่มีจักขบวน
โอ้ยยาวสุดแยดเลย
เพิ่ งสองขบวนค่ะยังไม่ทันได้ไปถึงไหนเลย อันนี้เพิ่งจะสองขบวนเอ้ยอันนี้ยายตะเด้อเขียวเด้อเบิ่งเอาเด้อ อันนี้เจตะ อันนี้ขบวนหมู่10เป็นหมู่10แต่เป็นกลุ่มของกุตะไก้ หมู่4โอ้ยจ่อยมาอยู่นี่ อันนี้คุณนายละออเด้อนี่คุณนายละอออยู่ทางนี้ ของหมู่10เฮาหมู่5เฮา อันนี้กองแห่พระเวทเด้ออันนี้เด้อไทยบ้านเฮาหูจักกันอยู่ดอกไทยบ้านอื่นเฮาบ่จัก อยู่ไสนี่สาวคนว่า อยู่ป้าปากงานแห่สงกรานต์บ้านเฮานี่ล่ะอันนี้ของขบวนหมู่บ้านเฮาของตำบลกุตะไก รอเขาผ่านไม่ไหวไงใช่ปะ
ฮะ
สวยอยู่ขบวนกุตะไก้ปีนี้ พ้นยัง
เนี่ยมีแต่คนเม้นมาเนี่ยงามจ้าสวยสุดยอดอยู่ไซพี่สาว
ใช่ใช่ มีแต่คนบ้านแม่ที่อยู่สิงคโปร์อะเยอะแยะเลย ยังเด้อนี่ ยังเป็นขบวนกุตะไก้อยู่ไหมบ่จ้าหนู อันนี้สิเป็นขบวน
ยิ้มใส่จะเต็มที่เลยนะ
ยิ้มใส่อย่างเต็มที่ถ่ายทอดสดเด้อเห็นเบิร์ดไปเด้ <laughs> พ่อน้ำมะเขือแล้ววะอ๋อยังกุตะไก้อยู่ เนี่ยขนมจีนตำบลกุตะไก้ในนำทีมโอพี่นางโต้เด้อนี่
พี่มะกรูดป่ะน่ะ
ไหน
นั่นไง
ก็ใช่สิพี่ใครคะคนสวย โอ้เจอคนสวยค่ะเจอคนสวยพอดีแวะคนสวยจักน้อย กวาดสาวสวยโกวัด ไลฟ์สด <laughs> ไลฟ์สด ไลฟ์สด
อันนี้ใครหลานเหรอ
กองฟางถามว่าพี่มะกรูดเหรอแม่ใช่พี่มะกรูดเหรออันนี้ลูกไอ้ปังปอน
จำพี่ไม่ได้เหรอ
เนี่ยคือ โอ้ อันนี้ข้าวปุ้นของโคกสะอาด ฮะไปทางด้านบ่อ นี่อันนี้ของโคกสะอาดนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ เทียนแบบตะสอนเลยนะจ๊ะนะจ๊ะแน่ขนมจีนสวยงามมากเลยค่ะ ลูกสาวจ้า ไว้เอาไว้ขึ้นประกวดนางงามอยู่ดำแต่แท้ <laughs> อันนี้ผ่ามุกนะจ๊ะเด้อผ่ามุกผ่ามุกของกุตะไก้จ้า อันนี้เป็นผ้ามุก โอ้ยขบวนกุตะไก้เฮายาวเนาะปีนี้เนาะ เอาสิได้ที่หนึ่งน้ำเขาอยู่บ่ อันนี้เป็นทอผ้านะคะ ของกุตะไก้ค่ะเป็นทอผ้ามุก ลายผ้าถุงสวยๆ มีคนนั่งทอมานำนะคะเด้อคนทอก็สวยค่ะ <laughs> คนทอก็สวยเอาต่ำเข้าไปเผื่อแล้วได้อยู่ดอกผืนนึง <laughs> อันนี้มีกลุ่มผลิตแจ่วบองนำเด้อจ้ะกุตะไก้มีผลิตแจ่วบอง แจ่วบองของหมู่ใดจ๊ะ ฮะ อยู่หมู่หกเนาะค่ะเนาะ อันนี้กับบ้านเฮาเด้อสิเอาอย่างหม้อใหญ่ๆข้าวปุ้นบ่หม้อใหญ่ๆ <laughs> อันนี้เป็นแจ่วบอง จ้า ฟังหลบสิ อันนี้เป็นกลุ่มแจ่วบอง แจ่วบองของหมู่หกเพิ่นบ้านวังโพ แต่ก็อยู่ในกลุ่มกุตะไก้ อันนี้เป็นวิถีชุมชน เป็นวิถีชุมชน เขาเอิ้นมาอย่างเลยเฮ้ยอันนี้
ฮะ
เขาเอิ้นมาอย่างอันนี้
ไม่ไพ่
เอาไม่ไผ่จังใด โอ้ยแก้คอแห้งบ่นี่บ่
เออคอแห้งละ
เหล้าหรือเบียร์ล่ะวะเนี่ย
ถ่ายรูปเรามันคนรูปล่ออยู่แล้ว
โอ้กับแก้มอยู่พุ่นบ่อเหล่าอยู่พี่เด้อกับแก้มอยู่พุ่นบ่อเดี๋ยวซ่อมคอแห้งก่อนเดี๋ยวโอ้น้องหลิวบอกเอามากินแม่
ผู้ใดเนี่ย
พี่หลิวดิ
หลิวเส้นเนี่ย
เอาลานเฮากูตะไคร้
ไปหลิวคนความงาม
กวนแล้ว อันนี้เป็นวิถีชาวบ้านนะคะ เอิ้นว่าอย่างกระจำบ่ได้แล้วล่ะเด้อบาทนี่ เนี่ยขาจงโจ๊ะก็มีฮะ มีเบียร์บ่บาท
เบียร์บ่มีเด้
เบียร์อยู่หน้าเฮือนมี จ้า อันนี้เบิ่งเอาเด้อสาวงามกุตะไคร้อดีตอดีตเด้ออันนี้สาวงามกุตะไคร้ค่ะถ่ายทอดสดค่ะ ไลฟ์สดนะคะ สาวสวยๆนะคะ กุตะไคร้ค่ะ สาวหลิวกับน้องอิทนะคะเด้อ อันนี้คืออะไร
มีได้เบียร์ค่ะ
เอาเหล่าเลยจ้าน้องจ้าอันนี้จ้า จำซื้อบ่ได้ทางนี้ <laughs> อ้าวโอ้พวกอาจารย์กลุ่มของอาจารย์ กลุ่มของอาจารย์ศูนย์เด็กเล็ก น้องหลังน้องอุ้มค่ะ โอ้ยเอ้ยใหม่ก็มา <laughs> เสียน้ำตาให้ยาเสพติดจ้าอันนี้โอ้อาจารย์ลำเพย <laughs> ว่าได้เอ้ย ยังอีกบักไก่เนาะโอ้กลุ่มบ้านเฮาใหญ่ๆเนาะยาว เออยาว ฮะ ขบวนที่สองค่ะ ขบวนแรกเป็นของป้าปากค่ะ ขบวนที่สองของกุตะไก้ แต่โอ้ยป่านนี้ถึงตลาดแล้ว หัวขบวนนะคะ กุตะไก้จ้าอันนี้ขบวนไข่หลอกจ้า มีแต่คนสวยๆค่ะบอกว่าเท่าบอกว่าหนุ่มหนุ่มนะกันมัด <laughs> หนุ่มแม่นบ่ แอดผู้ไทยก็หนุ่มอยู่เด้อ <laughs> นี่จ้า โอ้เขาเอิ้นขาจงเจ้าว่าสั้นโอ้ยจื่อบ่ได้ <laughs> จะบองร้อนไหมคะนะแอดอ๋อไม่ร้อนค่ะ อากาศกำลังดีค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะบ่รู้ว่าสิรอดหรือเปล่ามื้อนี้ ถ้าเจอพายุบ่แน่ว่าสิรอดบ่รอด นี่เป็นกลุ่มชุมชนในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะรวม จักลูกหลานไผจื้อบ่ได้คือกัน เนี่ยอันนี้ผู้ใหญ่โคกสะอาดค่ะ ผู้ใหญ่หมู่9
โทษครับโทษ
ค่ะ โอ้จากจ้าขอบคุณหลายๆโอ้ยป้าแป้งบ่ไอ้โอ้ยจ้า
เจ้าไอเดียวตัวนี้
ไทยเดียวไทยเดียวไทยเดียวค่ะ
เออป้าแป้งเนี่ยกว่า
จ้า ได้ค่ะได้ค่ะ ประเพณีบ้านเฮาค่ะ ค่ะ โอ้ยหน้าขาวแพ้แว่บาดนี้ <laughs> คนไทยก็หน้าขาวแพ้แว่บาดนี้ อันนี้ชุมชนกุตะไคร้ เล่นน้ำลูกหลานเลยเล่นน้ำเอาน้องกองฟางหน้าขาวแล้วลูกเอ้ย <laughs> โดนัทถอยมา ถอยมา สวยๆทั้งยาวทั้งใหญ่ปะคะโอ้ยไม่ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยค่ะ เดี๋ยวจะต่อไปคงจะเป็นอันนี้เป็นขบวนสุดท้ายของตำบลกุดตะไก้ แล้วต่อไปจะเป็นขบวนของตำบล อะไรเอ่ยเดี๋ยวรอสักครู่ ดูสิ ผ่านไปเป็นชั่วโมงเพิ่งจะผ่านไปได้2ขบวน ขบวนอันนี้เป็นขบวนที่3อันนี้ขบวนที่3ขบวนที่3ของ อันนี้ของตำบลโคกสูง
หนูเดินตามขบวนไปรออยู่บ้าน
ได้ลูกได้ไปเดินไปเลยกองฟางเอาน้องไปด้วยนะลูก โดนัทไปกับพี่ฟางไปลูกไปรอที่บ้าน อันนี้เป็นของโคกสูง ขบวนที่3โอ้ย10 กว่าขบวนสิฮอดใส่เนาะบัดนี้ อันนี้ขบวนโคกสูง บ่ลืมข้าเจ้าจ้าคนบาดที่นี่ อ่ะเบิ่งไปเรื่อยๆแต่โบจักข้าเจ้าเลยแต่ม้วนม้วนเด้อค่ะงานสงกรานต์บ้านเฮา ของอำเภอปะปากจ้า ม้วนอีหลีโอ้ยสิพาไปเบิ่งนางงามโคกสูง เล่นฮอดสุดนอนก็มีทันนอนตื่น อันนี้ คือรถนางงามโคกสูงนะคะเด้อ สวยบอก นี่คือนางงาม ม้วนเพลงข้างนอกไปได้เลย อันนี้น้องๆเพื่อเต้นนะคะเนาะม่วนค่ะม่วนม่วนม่วน โอ้ย ของเพื่อนมีนักกีฬาได้ประจำหมู่บ้านนะ เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยของโคกสูง คนนี้นะคะเนาะนักกีฬาทีมชาติไทย บ้านเฮาก็มีคนเด่นคนดังนำเขาอยู่ อันนี้เป็นขบวนกองยาวของตำบลโคกสูง อุ้ยม่วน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  ผู้ถ่ายก็อยากเต้นนำบาด ม่วนหลายพี่น้องเอ้ยม่วนหลาย จ้าค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆ สงกรานต์ก็เล่นไปค่ะแห่ก็แห่ไปค่ะอุ้ยคักอีหลี อากาศก็ให้ เบิดและแก้ผู้ไทย ค่ะทีมชาติไทย แข่งยังคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้หาก็ได้3ขบวนหนึ่งจ้ะเดี๋ยวเอาไว้เอาเบิ่งขบวนใหม่เนาะ